สิบนาฬิกาสิบนาทีสวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้วันศุกร์นะฮะศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหลังข่าว สิบโมงนะจนถึง สิบเอ็ดโมงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับอยู่กับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับเอ่อสองช่วงรายการนะช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจนะเดี๋ยวจะคุยกับทางท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะของกระทรวงพาณิชย์นะครับเอ่อเรื่องของ Trademark Monitor นะเพราะว่าอันนี้ต้องดูซะหน่อยนะเพราะว่าเป็นการคุ้มครองเรื่องของเอ่อแบรนด์สินค้าไทยนะ Trademark นี่ก็คือตราสินค้านะมันอยู่ในหมวดของลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคือสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งนะเรามี ผลิตภัณฑ์หรือว่าเรามีชื่อเสียงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะที่อยู่ๆแบบโอ้โห ดังกระหึ่มขึ้นมาเนี่ยนะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะแบบ หมูเด้งอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ่อของอะไรนะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอย่างเงี้ยนะ ถ้าถ้าเป็นคนไทยนะเอาชื่อหมูเด้งไปจดมันก็คงไม่มีปัญหาถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติถ้าบอกโอ้โหคนไทยนิยมหมูเด้งมากแล้วกะมาทำการตลาดหมูเด้งในประเทศไทยเนี่ยนะจะไปขายไปเอาไปปะในสินค้าและบริการอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาก็เลยแอบมาจดก่อนอย่างเงี้ยนะนี่แหละเนี่ยแหละเรื่องนี้แหละฮะเป็นเรื่องของ Trademark Monitor นะเดี๋ยวคุยกับท่านอธิบดี กรมทรัพย์สินทางปัญญานะว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงและมันมีกรณีไหนที่ต่างชาติเขาแอบเข้ามาเพื่อจะขอจด เครื่องหมายการค้าอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับมัน เป็นยังไงแล้วก็กระทรวงพาณิชย์จะคุ้มครองจะดูแลนะเรื่องเครื่องหมายการค้าบางกลุ่มบางประเภทอะไรอย่างเงี้ยอย่างไรนะฮะช่วงแรกเดี๋ยวเราคุยกันนะครับช่วงที่สองครับเดี๋ยวจะไปดูบสยฮะ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะเขาขานรับบิ๊ก ไม่ใช่ big สิมันจะต้องเป็น quick ก่อน <laughs> มันต้องมาแบบ quick ก่อนนะ quick big win นะนะเนี่ยปกติเราก็จะได้ยินคำว่า big win ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็น quick นะแบบรวดเร็วเลยนะ นะก็เขาจะขานรับนะสำหรับนโยบาย Quick Big Win นะของทางภาครัฐนะที่จะเป็นรัฐบาลสี่เดือนเนี่ยนะก็จะปลดล็อกเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะจะเรื่องของการค้ำประกัน ทั้งกลุ่ม non bank อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราคงจะได้ขยายความเพิ่มเติมนะว่าทางบสยเขามีมาตรการหรือว่าแนวทางนะในการดำเนินการอย่างไรนะครับอ่ะเป็นสองช่วงของรายการผมโปรย ทิ้งเอาไว้ซะหน่อยนะส่วนเศรษฐกิจนะมีให้ตามผมให้ตามอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะมีการประชุมนะ สุดยอดผู้นำ อาเซียนนะครับหรือว่าอาเซียนซัมมิตเนี่ยซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่นายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่เฉพาะผู้นำประเทศนะฮะ เดี๋ยวอย่างที่เราได้ยินข่าวเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์ก็จะมาใช่ไหมอ่าเป็นสักขีพยานเซ็น ไทยกัมพูชาสำหรับข้อตกลงเกี่ยวกับความสงบสุขสันติภาพอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนั้นประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจที่อยากจะให้ตามสักนิดหนึ่งก็คือรัฐรัฐมนตรีที่ทำงานด้านเศรษฐกิจก็จะมีโอกาสเจอครับ เจอกับทางรัฐมนตรีต่างประเทศหรือว่าหน่วยงานต่างประเทศเนี่ยที่เขา เอ่ออยู่ใน อาเซียนด้วยกันหนึ่ง แล้วก็ที่เดินทางมากับโดนัลด์ทรัมป์ก็คือของสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งนะผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจี ก็น่าจะใช้โอกาสนี้นะ ที่จะคุยกับทางสหรัฐอเมริกา ว่าสำหรับเรื่องของที่ค้างคาอยู่ที่เราจะต้องมีการเจรจากันนอกเหนือจาก reciprocal tariff ที่จัดเก็บ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย local content นะผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกอันหนึ่งคือว่าไอ้สินค้าบางประเภทวัตถุดิบที่มันใช้ในภูมิภาคครับ regional value content เนี่ย อันเนี้ย เราเนี่ยอยากได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือให้ใกล้ๆเคียงอะ local content นั่นแหละก็คือเป็น ไอ้วัตถุดิบที่มาจากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นของอื่นๆมาผสมกันแล้วสามารถส่งไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วถูกเก็บภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะอยากได้แบบนั้น แต่ทางสหรัฐอเมริกาเห็นล่าสุดนี่ค่อนข้างชัดนะเขาตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเจรจาต่อรองกันได้มากน้อยขนาดไหน นะเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญนะเพราะมันเป็นเรื่องของต้นทุนของสินค้าต่างๆนะครับก็คงจะได้โอกาสนี้ในการพูดคุยนะส่วนสหรัฐอเมริกาเองทรัมป์เองเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเดินทางมาอาเซียนเพื่อทำหน้าที่แค่เป็นสักขีพยานแค่นั้นนะนะ แล้วจริงๆเขาก็มีหมายที่จะต้องเดินทางต่อนะไม่ว่าจะเป็นไปที่ญี่ปุ่นนะน่าจะไปเจอกับนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นนะซานาเอะทาคาอิจิเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปเซาท์เกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้นะแล้วก็ก่อนที่จะมีการประชุมเอเปกเนี่ยในเวทีเนี่ยคงจะได้มีการหารือกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้จับตาดูก็คือเรื่องนี้นี่แหละเพราะว่ามันจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางจีนและเอิร์ธเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงกับภูมิภาคหรือไม่เพราะว่าถ้า ภาษีที่มีการจัดเก็บสหรัฐกับจีนเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะมันก็จะกระทบกระเทือนในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนี่แหละนะฮะห่วงโซ่ supply supply chain อะไรที่เราพูดถึงนี่แหละครับนะก็เป็นสองเรื่องนะที่อยากจะให้ตามหน่อยในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับอ่ะส่วนทางธนาคารออมสินครับเขาจัดงานวันออมแห่งชาติวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยกระดับสู่ จี เอส บี Saving Forum สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด เอ ไอ and ออม ออมยุคใหม่สร้างสังคมไทยให้ยั่งยืนนะครับเพื่อให้เป็นเวทีในการสื่อสารด้านการออมและว่าการจุดประกายผสานพลังเทคโนโลยี เอ ไอ กับการออมนะฮะ อย่างสร้างสรรค์นะผ่านกิจกรรมสำคัญสำคัญนะครับพร้อมกับรับชมการแข่งขันพร้อม เอ ไอ นะเพื่อออกแบบกระปุกออมสินแห่งโลกยุคดิจิทัลนะครับรอบชิงชนะเลิศชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสน บาทอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับก็คือการเปิดตัวโค้ชการเงิน มืออาชีพนะหรือว่า ซี เอ็ม ซี by จี เอส บี นะครับรุ่นแรกรวม สี่สิบสี่ รายนะครับ เขาจะไปทำหน้าที่ครับในการถ่ายทอดความรู้ทางการเงินแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมอย่างมีเป้าหมายนะครับนอกจากนี้ธนาคารยังจะเปิดตัวกระปุกออมสินแสงแห่งการออมในวาระวันออมแห่งชาติดีไซน์ล้ำนะด้วยลูกเล่นที่มีไฟส่องสว่างในตัวนะครับสำหรับผู้ฝากเงิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ ไลน์ Official นะครับ จี เอส บี Society หรือที่แอป MyMo นะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเปิดให้ฝากเงินได้ที่ธนาคารออมสินสาขา แล้วก็แอปพลิเคชัน MyMo นะครับหรือเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่า เอ ดี เอ็ม นะฮะ พร้อมกับรับกระปุกออมสินครับไปรับได้ที่ธนาคารสาขานะธนาคารออมสินสาขาที่เราลงทะเบียนไว้นะฮะ สำหรับการจองสิทธิ์ดังกล่าวนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับของมีจำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่สนใจนะเข้าร่วมงาน จี เอส บี Saving Forum สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องแกรนด์บอลรูมชั้น หก อาคาร สามสิบสอง ชั้นของธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะฮะก็สามารถลงทะเบียนได้นะทางระบบออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางทาง Facebook นะฮะ เอ่อ จี เอส บี Society นะครับส่วนทางกสทช.ฮะคุณไตรรัตน์ วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ก็เปิดเผยครับว่าได้กำชับให้ผู้ให้บริการโทรคมนาคมห้ามไม่ให้นำโครงข่ายโทรคมนาคมหรือว่านำเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ของผู้รับใบอนุญาตไปใช้ในการประกอบกิจการโดยมิชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับดังนี้นะเขาก็ยกตัวอย่างมานะบอกมาตรการสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่นะหรือว่าเสาสัญญาณบริเวณชายแดนให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมดำเนินการตามมาตรการควบคุมความสูงสายอากาศของสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่นะ บริเวณชายแดนที่ได้ออกมาตรการไปก่อนหน้านี้นะและให้ใช้เทคนิค การจำกัดรัศมีการให้บริการหรือว่าอะไรเนี่ย cell radius นะครับบริเวณชายแดนนะซึ่งการใช้ เทคนิคดังกล่าวเนี่ยสามารถกำหนดขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จากสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ละแห่ง โดยไม่ต้องจำกัดความสูงของจุดติดตั้งสายอากาศนะแต่เป็นการจำกัดการใช้งานของอุปกรณ์ผู้ให้บริการให้อยู่ภายในรัศมีที่กำหนดไว้เป็นระยะทางจากสถานีฐาน ซึ่งการใช้เทคนิคดังกล่าวนะครับก็สามารถช่วยควบคุมไม่ให้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยล้ำข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะของทางกสทชที่เขาจะช่วยดูแลป้องกันปราบปรามไอ้สแกมเมอร์เนี่ยนะครับไอ้ไอ้เรื่องของ call center แก๊งออนไลน์ที่เขาลักลอบหรือว่าใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องที่เราโปรยเอาไว้นะครับเรื่องของ Trademark Monitor นะเครื่องหมายการค้าที่จะต้องดูเป็นพิเศษซะหน่อยนะกลัวว่าต่างชาติเขาจะมาสวมสิทธิ์เนี่ยนะครับ เอ่อเดี๋ยวคุยกับท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะฮะของกระทรวงพาณิชย์ท่านอธิบดีอรมน ทรัพย์ทวีธรรมนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์ สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับผมท่านอธิบดีผมรบกวนถามเรื่องนี้เลยแล้วกันนะฮะเรื่องของไอ้ Trademark Monitor เนี่ยอันนี้มันคืออะไรครับแล้วมันอยู่ๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะมันหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นโครงการนะคะ ของกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ เอ่อ เกิดขึ้นมาเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราจะได้รับการ เอ่อ เข้ามาพบจากผู้ส่งออกของไทยนะคะ ว่าเขาพบปัญหาว่าเครื่องหมายการค้าของเขาเนี่ย พอส่งไปในต่างประเทศนะ ปรากฏว่า เอ่อ มีการละเมิดเครื่องหมายการค้า และบางทีเนี่ย ตัวเจ้าของเครื่องหมายการค้าคนไทยเองอะค่ะ กลับโดนร้องเรียนว่าไปละเมิดคนอื่นเขา
อืม
ทั้งๆที่เขาก็ขายมานานนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็อยากจะทำงานในเชิงรุกนะคะ เราก็เลยจัดให้มีโครงการที่เรียกว่า เอ่อ การเฝ้าระวังปกป้องเครื่องหมายการค้าของไทยนะคะ ไม่ให้ไปถูกละเมิดในต่างประเทศ
อืม
โดยโครงการนี้นะคะ เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่มีนาคมปีนี้นะคะ แล้วเราเน้นไปที่ เอ่อ ประเทศที่เราอาจจะมีการค้าเยอะ อาจจะเจอการร้องเรียนว่าประสบปัญหาการละเมิด ก็คือจะเน้นไปที่จีน แล้วก็ประเทศ เอ่อ สมาชิกอาเซียนอื่นๆอีกเก้าประเทศนะคะ คุณณัฐพงศ์
ครับ เอ่อก็คือหมายความว่าเอ่อเวลาที่ผู้ประกอบการไทยเขาส่งสินค้าไปต่างประเทศถูกไหมไปไปไปจีนหรือว่าในอาเซียนด้วยกันเองนี่แหละนะสมมุติว่าเป็นเครื่องหมายการค้ากอไก่ ใช่ไหมฮะตราสินค้าเนี่ยที่ประทับไปกอไก่เนี่ยไปอยู่ๆไปที่ไปที่จีนไปที่ในอาเซียนด้วยกันนี่มันไปเจอไอ้สินค้าประเภทที่เขาใช้ตราสินค้าไอ้กอไก่หรือลักษณะใกล้เคียงกันอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ เอ่อ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวนั้น ต้อง ต้องเรียนนิดนึงนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่าเครื่องหมายการค้าค่ะ โดยหลักทางกฎหมายเนี่ย เวลาจดทะเบียนเพื่อคุ้มครองเครื่องหมายการค้าในประเทศใดเนี่ย ขอบเขตการคุ้มครองเนี่ยจะอยู่เฉพาะในประเทศนั้น
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในไทย แล้วเราไม่ได้ไปจดในต่างประเทศเนี่ยพอเราส่งสินค้านั้นที่มีเครื่องหมายการค้าของเราไปในประเทศอื่นยกตัวอย่างอาเช่นจีนก็ได้
ครับ
มันมีความเสี่ยงสูงว่าหนึ่งเราอาจจะไปเจอคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวพันกันอะไรกับเราเลย
อืม
นะคะใช้เครื่องหมายการค้าเดียวกันกับเราแล้วเขาถูกต้องตามกฎหมายนั้นด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปจดแต่เขาไปจด
อืม
นะคะหรือหรือว่าบางกรณีเนี่ยเราก็อาจจะไปเห็นคนอื่นเขาใช้เครื่องหมายเหมือนเราเลยสินค้าก็คล้ายๆกันเนี่ยทำให้เราเองเราอาจจะถูกกล่าวหาด้วยซ้ำว่าไปละเมิดหรือเราขายของเราไม่ได้เพราะว่าเขาไปจดไว้อยู่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาของว่าเราเราก็ต้องการรณรงค์แก้ไขปัญหาให้ผู้ประกอบการไทยนะคะแล้วก็จะได้ให้ผู้ประกอบการเนี่ยดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อืม อืม อืมครับผมแสดงว่าถ้าอย่างนี้ก็คือทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีหน่วยงานในต่างประเทศถูกไหมฮะที่จะคอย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 ช่วยดูช่วยช่วยช่วยมอนิเตอร์ด้วยว่ามันมีเครื่องหมายการค้าของไทยที่ที่อยู่อยู่ต่างชาติที่เขาไปจดทะเบียนในประเทศของเขาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคือเราใช้โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่เราจัดการเฝ้าระวัง
ครับ
ให้ผู้ประกอบการที่มายื่นความจำนงแจ้งเข้าร่วมโครงการนะคะเพราะว่าต้องต้องเรียนนิดนึงอะค่ะปกติอะค่ะเวลาที่เราเฝ้าระวังเนี่ยเราจะใช้การเฝ้าระวังในกรณีที่มีคนไปยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับสำนักงานสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญานะคะหรือกรมทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศนั้นๆปกติในกระบวนการตามกฎหมายอะค่ะเขาจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เรียกว่าประกาศโฆษณา
อืม ครับ อืม
นะคะเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านั้นน่ะสามารถคัดค้านหรือให้เหตุผลได้ว่าทำไมไม่ควรรับจด
อืม
การประกาศโฆษณาค่ะปกติก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศจะใช้เวลา ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะคะอย่างกรณีที่เราทำโครงการนี้ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเราไปพบเครื่องหมายยกตัวอย่างอย่างหมูเด้งแล้วกันนะคะหรือว่า
ครับ อืม
สมุนไพรยาดมหงไทยเนี่ยค่ะเราก็ไปพบว่าในขั้นตอนที่เขาประกาศโฆษณาเพื่อจะจดเครื่องหมายนี้ในจีน
อืม
นะคะหรือว่ากรณีหงไทยเนี่ยเราพบในเวียดนามด้วยในจีนด้วยเราก็ไปคัดค้านในช่วงนั้นได้ทัน
อื
นะคะ
ม
การคัดค้านเนี่ยผู้ประกอบการเขาเขาไปคัดค้านเองแต่ว่าสิ่งที่เราดำเนินการให้ก็คือพอเราเฝ้าระวังแล้วเราเห็นเครื่องหมายแล้วล่ะซึ่งไม่ใช่เจ้าของเนี่ยไปยื่นจด
อืม
เราก็มีการหารือใกล้ชิดกับเจ้าของนะคะแล้วทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเราก็ทำหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของจีน
ครับ อืม
ของเวียดนามให้ด้วยเพื่อที่เวลาคัดค้านนะคะ ผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกไทยเนี่ยเขาก็จะได้มีหลักฐานนะคะมีหนังสือของทางการเนี่ยไปใช้ประกอบ
ครับ
การยื่นคัดค้านค่ะ
อืมมันมีมันมีอันนี้อันนี้คือที่ชัดเลยใช่ไหมฮะหมูเด้งนี่จดที่จีน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราเฝ้าระวังอยู่ใน
หงไทยนี่จดทั้งจีนทั้งทั้งทั้งเวียดนาม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราตามต้องเรียนว่าเราเราเราเน้นเราโฟกัสเฉพาะจีนแล้วก็อาเซียนภายใต้โครงการนี้นะคะเพราะว่าเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยแล้วเราก็มีการส่งออกสินค้าไทยไปเยอะค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผมแล้วที่เราเอ่อพอเราเห็นเนี่ยเราอย่างที่เมื่อกี้ที่ท่านอธิบดีบอกว่าพอเห็นปุ๊บเราก็คือมันจะขึ้นรายละเอียดถูกไหมฮะว่าบริษัทเอบริษัทนั้นบริษัทนี้มาขอยื่นจดทะเบียนตราสินค้าหรือว่า trademark อันนั้นอันนี้ถูกไหมฮะแล้วเราก็ดูแล้วเฮ้ยมันไม่ได้เป็นของคนไทยนี่หว่าเราก็เลยแจ้งกับผู้ประกอบการไทยว่าที่เป็นเจ้าของเจ้าของไอ้ตราเครื่องหมายการค้าที่ที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละบอกว่าอันเนี้ยมันมีปัญหาเขากำลังจะขอจดทะเบียนก็ให้เขาไปชี้แจงให้เขาไป ดำเนินการในการเขาเรียกอะไรคัดค้านใช่ไหมมันสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะสำเร็จต้องต้องเรียนว่าคือเวลาเราเปิดโครงการนะคะเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์โครงการนะคะอย่างโครงการปีหกแปดเนี่ยเราเปิดไปแล้วตอนมีนาคม
ครับ
นะคะเอ่อก็มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่รายเอ่อเงื่อนไขหลักๆของเราก็คือว่าอย่างน้อยต้องเป็นคนที่ส่งออกแล้วหรือว่ามีแผนที่จะส่งออกนะคะแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการ ในหนึ่งร้อยสี่รายเนี่ยค่ะเราก็จะติดตามโดยเราเราก็จะทำงานร่วมกับสำนักงานกฎหมายนะคะ
ครับ
ติดตามเฝ้าระวังในประเทศอาเซียนแล้วก็ในจีน
อืม
นะคะว่าเวลาเขาประกาศโฆษณาเนี่ยค่ะมันมีเครื่องหมายที่เหมือนคล้ายที่ดูแล้วใกล้เคียงอาจจะเรียกได้ว่าเลียนแบบหรือละเมิดไหมนะคะตั้งแต่เราติดตามมามีนาคมหกแปดอะค่ะสำหรับหนึ่งร้อยสี่
ครับ
หนึ่งร้อยสี่ผู้ประกอบการเนี่ยเราพบว่ามีเหมือนคล้ายนะคะไปยื่นจดทะเบียนในจีนและในอาเซียนเนี่ยประมาณสามสิบรายนะคะจากหนึ่งร้อยสี่รายแต่พอในสามสิบรายเราก็มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
อืม ครับ
หลายๆท่านเนี่ยเขาบางทีเขาไม่ติดใจเขาบอกเขาดูแล้วมันไม่ได้เหมือนคล้ายมากนะคะ
อืม
ที่ติดใจเนี่ยแล้วก็มองว่าอันตรายจะทำให้เขาเสียหายและสูญโอกาสทางการแข่งขันเนี่ยมีอยู่สามราย
สับสนได้ อืม อืม
ก็คือหมูเด้งนะคะแล้วก็หงไทยแล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี ที่ที่ที่ชื่ออยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ค่ะก็ก็มีการเอาโลโก้นะคะเขาไปจดในจีนค่ะ
โอ้ อ่า แล้ว
ก็ทาง ไอ อาร์ พี ซี ก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้าไปคัดค้าน
ครับแล้วสินค้าที่เขาเขาเขาไปจดเนี่ยพอเขาจดเป็นตราตราเอตราตราเครื่องหมายการค้าเขาเขาเขาเป็นสินค้าเขาประเภทเดียวกับเราไหม
สินค้าส่วนใหญ่ที่ที่เราเจอ เอ่อก็จะเป็นสินค้าประเภท ใกล้เคียงกันยกยกตัวอย่างนะคะอย่างอย่างหมูเด้งเนี่ยเราอาจจะจดไว้ในบ้านเราว่าเราจะใช้เครื่องหมายการค้าเนี่ยกับพวกของที่ระลึก
ใกล้เคียงกัน ครับ อืม
พวกรองเท้าเสื้อเชิ้ตอะไรต่างๆตุ๊กตาน้ำดื่มอะไรเป็นต้นนะคะแล้วสิ่งที่เราพบในจีนนะคะ เขาก็อาจจะเข้าไปจดที่ที่อาจจะกว้างกว่านั้นเช่น กรณีอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ
อืม
อุปกรณ์ตกปลาอุปกรณ์ออกกำลังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็เวลาหลักการในการจดเครื่องหมายการค้าค่ะเขาต้องระบุมาด้วยว่าเครื่องหมายการค้านั้นอ่ะเขาจะใช้กับสินค้าประเภทอะไร
จะไปใช้กับอะไร ครับ
แต่ทีนี้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าหมูเด้งในไทยเนี่ยก็มองแล้วล่ะว่ามันจะทำให้เขาเสียโอกาสเพราะว่าองค์การสวนสัตว์เองเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ได้ไปยื่นจดเครื่องหมายการค้า
ครับ
ในในสิบประเทศแล้วก็คือในจีนแล้วก็ในหลายๆประเทศในอย่างเช่นจีนเยอรมัน อี ยู อินโดนีเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นต้นนะคะ
อืม
ก็ก็ไปยื่นจดเองด้วยแล้ว ค่ะ
อืมครับผมเอ๊ะท่านอธิบดีครับถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราจะแนะนำเจ้าของแบรนด์สินค้าไทยเนี่ยที่จะใช้สำหรับการป้องกันคือกลุ่มนี้จะต้องเป็นกลุ่มส่งออกถูกไหมฮะอันนี้อันที่หนึ่งคือต้องเป็นประเภทคือเจ้าของแบรนด์ที่ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศหรือหรือจริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกเอ่อเขาสามารถที่จะจดเครื่องหมายการค้าในไทยแล้วถ้าวันดีคืนดีเขามีสตุ้งสตางค์หรือจะขยับขยายก็ไปจดเครื่องหมายการค้าในต่างประเทศที่เราจะไปทำการค้าทำธุรกิจกับเขาเนี่ยเราจะแนะนำเขายังไงฮะอันที่หนึ่งก็คือว่า เราควรจะทำยังไงอันที่สองคือเราจะป้องกันไอ้เรื่องเรื่องไอ้การที่ถูกลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าเนี่ยยังไงทางทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานี่มีมีมีแนวทางยังไงบ้างฮะ
ค่ะคำถามแรกก่อนนะคะเรา จะทำอย่างไรถ้าเราตั้งใจจะไปทำธุรกิจ
อืม
ก็ต้องเรียนว่า เราอยากจะให้ท่านผู้ประกอบการอาจจะต้องวางแผนนะคะว่าอันแรกเลยเนี่ยถ้าท่านจะทำธุรกิจหรือมีแผนจะทำธุรกิจในประเทศไหน ท่านควรจะไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในประเทศนั้นนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่าย
อืม
เนี่ยจะถูกกว่าเวลาถูกละเมิดแล้วต้องไปดำเนินคดีเนี่ยอันนั้นจะแพงกว่าเยอะนะคะ
ครับ
การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในต่างประเทศนะคะสมัยก่อนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไปประเทศนั้นต้องไป ใช้สำนักงานกฎหมายในประเทศนั้นนะคะแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าเรามีช่องทางเพราะเราเป็นสมาชิกความตกลง การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าระหว่างประเทศแล้วนะคะท่านสามารถมาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาที่กระทรวงพาณิชย์นะคะของไทยได้เลย
อืม
เรามีช่องทางเรียกว่าช่องทางการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแบบมาดริดนะคะมาดริดนี่เป็นชื่อประเทศในสเปนเนี่ย
ครับ
ที่เขาตกลงกันนะคะ ท่านก็ยื่นความจำนงได้เลยเพราะว่าสมาชิกมาดริดเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประเทศนะคะสมมุติว่าท่านบอกว่าท่านยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในไทยแล้วแล้วในอนาคตท่านก็บอกว่าท่านอยากจะไปจดในจีน
อ๋อ อ่า
จดในเวียดนามด้วยเนี่ยค่ะท่านใช้ช่องทางนี้ได้เลยนะคะก็คือว่าปัจจุบันเรามีช่องทางอำนวยความสะดวกให้ นะคะ
ครับ
อันที่สองอะค่ะ ก็ต้องเรียกได้ว่าน่าจะลองใช้โครงการนะคะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดมาที่เรียกได้ว่า Trademark Monitor หรือการเฝ้าระวังเครื่องหมายการค้าของไทยไม่ให้ไปถูกจดโดยคนอื่นในต่างประเทศเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์นะคะเอ่อเราก็จะมีโครงการเราเริ่มมาแล้วในปีหกแปดนะคะปีหกเก้าเราจะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เดี๋ยวดิฉันก็คงจะพยายามประชาสัมพันธ์จะเปิดโครงการใหม่ปีหกเก้าเนี่ยค่ะ
ครับ
ประมาณช่วงพฤศจิกายนปีนี้นะคะก็จะรับผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกที่สนใจจะให้ทางราชการเนี่ยช่วยติดตามเฝ้าระวังให้ก็ก็มายื่นสมัครได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ส่งออกแล้วหรือมีคำสั่งซื้อหรือมีแผนจะส่งออกค่ะ
อืม ครับ อืม ก็คือก็ก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวปีนี้จะจะขยายมากขึ้น มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ บริษัทที่เขาเข้าร่วมถูกไหมฮะก็อาจจะเป็นบริษัทอื่นๆ ทั้งในตลาดและนอกตลาดหรือว่าเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แต่แต่สำคัญคือต้องส่งออก
ได้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเอ่อ เอส เอ็ม อี อะไรได้ได้ทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเอ่อหนึ่งท่านเอ่อก็อาจจะเครื่องหมายเดียวเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นเอ่อได้ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโครงการนะคะ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ดีอะค่ะคำแนะนำสำหรับเจ้าของแบรนด์ไทยเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งท่านควรจะต้องวางแผนการทำธุรกิจของท่านให้ดีนะคะเอ่อว่าจะจดเครื่องเบียเครื่องหมายการค้าเนี่ยในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะไปจดที่ไหนอีกนะคะเพื่อป้องกันการจดตัดหน้านะคะหรือว่าการละเมิดแล้วก็ถ้าท่านไปเห็นหรือไปทราบนะคะว่าในต่างประเทศไหนๆเนี่ยมีคนเอาเครื่องหมายการค้าของท่านไปใช้ไปโฆษณาแล้วอันนั้นไม่ใช่ของท่านเลยนะคะท่านก็ต้องอาจจะต้องเก็บหลักฐานเอาไว้
ครับ ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายโฆษณาอะไรเนี่ยต้องต้องเก็บหลักฐานเพื่อที่อย่างน้อยท่านอาจจะมาปรึกษากรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหา เราจะแก้ไขจะเข้าไป ทันท่วงทีได้อย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะแล้วก็การตรวจสอบในเชิงลึกนะคะก็จะเป็นโครงการ Trademark Monitor ของกรมที่ที่จะเปิดโครงการรอบใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมผมคำถามสุดท้ายครับท่านอธิบดีครับว่า นอกเหนือจากเรื่องของ Trademark Monitor เนี่ยสำหรับเอาเอาแบบ Quick Big Win นะ <laughs> แบบแล้วทาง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 กรมทรัพย์สินทางปัญญาที่จะต้องเร่งทำอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับช่วงเนี้ยสี่เดือนแปดเดือนเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะสี่เดือนเนี่ยนะคะสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านศุภจีสุธรรมพันธ์เร่งนะคะคือท่านขอให้กรมต่างๆเนี่ยช่วยติดอาวุธเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆตอนนี้อย่างเช่นของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเราก็พยายามมอง
อืม
มาตรการที่เราจะเข้าไปช่วยติดอาวุธแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพ เอส เอ็ม อี นะคะ Trademark Monitor ก็เป็นหนึ่งในโครงการนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีโครงการที่เราจะเร่งรัดระยะเวลาการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศไทยให้เร็วขึ้นนะคะเราเรียกว่า
อืม
Fast Track
อืม
เพื่อให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่ะ จะได้มีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็น เครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันนะคะ
ครับ
เรากำลังมองว่าอย่างกรณีเครื่องหมายการค้าค่ะปกติเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสิบเดือนนะคะกว่าตรวจเสร็จแล้วได้เครื่องหมายนะคะ
อืม
แต่ว่ามันย้อนหลังคุ้มครองตั้งแต่วันยื่นนะคะตอนนี้เรากำลังจะเพิ่ม fast track ให้สำหรับสินค้าที่ขายออนไลน์นะคะกำลังอยู่ระหว่างพิจารณา ท่านท่านที่ขายสินค้าออนไลน์เนี่ยท่านก็จะได้เข้ามาใช้ช่องทาง fast track ยื่นจดทะเบียนให้เร็วขึ้นนะคะเป็นต้นหรือว่ากรณี
อืม
จี ไอ อะค่ะเครื่องหมายที่เราให้กับชุมชนในกรณีที่เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนะคะตรงนี้เนี่ย
เออ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับอืม
ใช่ค่ะเป็นเป็นอะไรที่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านก็เน้นมากเพราะว่าจะช่วยให้สินค้าของชุมชนเนี่ยสามารถยกระดับแล้วก็มีราคา ขาย
อืม
ที่ที่เพิ่มขึ้นที่ผู้บริโภคยอมรับอะค่ะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจจะดำเนินการนะคะเพื่อให้เกิด
ครับ
บิ๊กวินนะคะแล้วก็เกิดผลที่เป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันรวดเร็วนี้ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีมากนะครับที่มาช่วยอัปเดตข้อมูลนะแล้วก็อย่างน้อยๆก็ช่วยสำหรับผู้ประกอบการนะเป็นเป็นหูเป็นตาให้ผู้ประกอบการได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันช่วยช่วยพัฒนาประเทศต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านอธิบดี อรมนทรัพย์ทวีธรรมนะฮะอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับก็มาอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะเรื่องของ Trademark Monitor นะฮะที่ทางกระทรวงพาณิชย์ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยที่เขาช่วยนะสำหรับผู้ประกอบการนะในการมอนิเตอร์ไปดูเลยแหละว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะโดยเฉพาะ ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็รวมถึงพี่ใหญ่จีนเนี่ยนะมันมีเครื่องหมายการค้าบางกลุ่มบางประเภทที่ถูกไปใช้ถูกไปจดนะแล้วก็ทำให้ เสียช่องทางนะในการ ส่งของออกไปขายให้ได้ปริมาณมากขึ้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ช่วยผู้ประกอบการโดยตรงเดี๋ยวปีนี้เขาจะเร่งมากขึ้นนะตั้งแต่พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปจะเปิดรับในสำหรับผู้ประกอบการทั้ง เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทใหญ่ๆเลยนะครับที่จะส่งของไปขายต่างประเทศนะก็คงจะเป็นช่องทางที่จะช่วยเหลือกันนะครับอ่ะส่วนช่วงหน้าครับเดี๋ยวจะมาดูเรื่องของบสยนะที่จะขานรับ Quick Big Win นะจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ